ชอบแต่มุมเหี้ย
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กัน ที่โชว์รูมอีซูซุเงินไต่สาขาพุทธมณฑลสายสี่นะครับกับรถ Isuzu Mu-X นะครับ All New สองพันยี่สิบเอ็ด นะรุ่น Ultimate สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel นะครับสีขาวมุกคันนี้นะครับเป็นเกรดท็อปสุดนะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสน เท่าไหร่นะ
เก้าเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ ตัวท็อปท็อปแบบนี้นะครับนะใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ นะอันนี้คือตัวเป็นๆนะครับนะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่ตัดแบบสามสีแบบนี้นะครับเป็น อย่างนี้เลยมีโครเมียมแล้วก็เป็นสี cermet เนาะ แล้วก็ตัดกับ โครเมียมแบบเอ่อ piano black แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ แปดจุด นะครับหน้าสี่หลังสี่นะครับ นะซ่อนไว้อยู่แบบนี้นะครับ ไฟหน้า Bi แอล อี ดี Projector นะครับมี Daylight ในตัวนะครับสูงต่ำอัตโนมัติ นะครับมาใน ชุดแบบนี้นะตัวเป็นๆจริงๆจังๆเลย นะครับมากับล้อแม็กขอบยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็น้องไมเคิลกำลัง โชว์ เปิดประตูไฟฟ้า
ผมให้มันหนีบผมไหม
เป็น jam protection ด้วย
ใช่ใช่
นะก็คือไม่ต้องห่วงเลยจังหวะถ้าประตูมันปิดอย่างเงี้ยคือแค่แบบสัมผัสแค่นี้ ปุ๊บมันเด้งขึ้นทันทีเลย
ใช่
นะก็คือการหนีบเป็น jam protection ใช้งานสะดวกแล้วก็ ของเรา จะไม่เหมือนค่ายอื่นที่ว่า ในตัวที่ว่าเตะยาง
ไม่มียังไม่มี
ซึ่งซึ่งผมว่าไอ้ตัวนั้นมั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 นยุ่งยากเกินไปแล้วก็ผู้หญิงหลายคนอาจจะเตะไม่ถนัดนะอันนี้คือ
มันลดต้นทุนด้วย
จิ้มง่ายๆนะเราเพื่อนโชว์หน่อย
เออ
แค่เอานิ้วแตะนะครับมันก็
น้ำมันหมด
กระโดดขึ้นมาเลย
แล้วก็ แล้วก็อันเนี้ยสำหรับผู้หญิงที่ตัวเตี้ยนะครับ พี่ไปส่งไหน มันสามารถแบบ เออ ตั้งตั้งได้ด้วยนะ ตั้งแบบ
ไม่เปิดอ้าเกินไป
ใช่เนี่ย อันนี้คือตั้งแล้วให้มันอยู่แค่นี้
ออเซตได้
เซตสามารถเซตได้จะเอาสูงเท่าไหร่ได้หมด
อืมว่าให้มันเปิดแค่ไหน
ใช่
สามารถตั้งค่าไว้ได้เลยว่า
ถูก
สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ
ใช่บางคนตัวเตี้ยไงพี่ บางคนตัวสูง
เอาเรียกว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กดีกว่าผู้หญิงตัวเล็กไม่น่ารักเลย
ตัวเล็ก อ๋อไม่รู้อะ
เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ผมไอ้นี่ผู้หญิงตัวเตี้ยไง
นะก็คือมันจะขึ้นไม่สุดแล้วทีนี้ก็คือมันจะล็อกไว้
เราไปแค่แค่เนี้ย
สามารถ ถ้าระดับนี้ก็คือถ้าจากระดับสายตาผมนะครับคือผมเนี่ยตัวตัวผมเนี่ยสูงร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย ระดับสายตาก็อยู่ประมาณ เมตรเจ็ดสิบนะครับคือเมตรเจ็ดสิบเนี่ยคือเราเอื้อมมือแตะนิดเดียวอะง่ายๆสบายๆแล้วก็คือปลอดภัย นะฮะนี่คือมี jam protection คือพอโดนตัวปุ๊บมันหยุดทันทีนะครับมันหยุดทันที นะครับนี่อย่างนี้
นี่นี่ดูเบาะ
นะครับพามาดูรอบๆคันไมเคิลแนะนำได้
เบาะ เบาะของเราเป็นเบาะแบบ
เบาะ
one touch
เบาะแบบ one touch หมายความว่าไงครับไมเคิล
หมายความว่าสะกิดทีเดียวก็พลิกเลย
คือเราไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ไม่ต้องใช้แรงเยอะสะกิดแค่นี้แค่นี้ ปึ๊บ
เอาง่ายๆแค่ยกนี้ปุ๊บ เฮ้ยต่างจากตัวเก่า
ใช่พี่
ตัวเก่าก็คือมันจะเปิดจากทางด้านบนใช่ไหม
ใช่ตัวเปิดอ่ะ
ดึงจากคือใช้แรงพอสมควรน่ะ
ใช่พี่อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
อันนี้คือแค่ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียว
ถูกต้องพี่แล้วเอาขึ้นเบามาก
สะกิดปุ๊บ มันจะพับตั้งแต่พนักพิงแล้วก็ตัวรองรองรองก้น
ใช่ ถูกต้อง
ขึ้นมาเลยแล้วสามารถให้ขึ้นด้านหลังได้สบาย
ใช่พี่
ไมเคิลรบกวน ขึ้นให้ดูได้ไหมว่าเรารูปร่างแบบเนี้ยนั่งหลังเนี้ย
ได้พี่
เออแถวสามเป็นยังไง
ได้ได้ แต่ก่อนอื่นนั้นเราต้องเปิดเบาะก่อน
one touch ขึ้นมา
เปิดเบาะแถวหลังปุ๊บอ่ะ
นะครับ นะครับ
เปิดเบาะหน้าแถวหลัง
เปิดเบาะแถวหลังเรียบร้อย
ก็ขึ้นไปปุ๊บ
นะครับเดี๋ยวดูไมเคิลนี่ไมเคิลนะฮะ นี่เป็นไง
แล้วทีนี้เบาะตอนสามนะครับผมจะบอกว่า ของเราเนี่ย พับเอนได้ด้วยนะฮะ
เบาะสามารถเอนได้
ใช่พี่ ปึ๊บ
เฮ้ยโอ้ยเอนได้เยอะนะ
เอนได้เยอะนะ
เยอะนะเออเยอะเยอะเยอะที่แรกเรากะว่าเฮ้ยมันนิดเดียวอะไรเงี้ย ดูนะ นี่ตัวใหญ่นะผู้ชายคืออันนี้คือผู้ชายตัวใหญ่
ควายเลยพี่ใหญ่
ดู ดูดูจากดูจากเมื่อกี้ไมเคิลที่ยังไม่ได้พับนะเมื่อกี้ไม่ไม่ได้พับก็คือสามารถเอาแขนเนี่ยสอดเข้าไปได้เลย
อืม ใช่
ใช่ป่ะ คือแขนแขนสอดระหว่างเบาะได้เลยแต่พอพลิกพิงไปปุ๊บคือคือแม่งไปสุด สุดถึงขอบกระจกด้านหลังเลยว่าง่ายใช่ไหม
สุดเลยสุดเลยอ่ะ
เนี่ยเรานั่งประมาณนี้ลองดูว่าถ้าเราเอานี่ลง
อ่ะ อืม
นะครับ เนาะ ดูสภาพไมเคิลนั่งนะครับ
สบาย
แต่ว่าอันเนี้ยมัน
นี่ ผู้ชายทรงควายนะครับ
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่ผู้ชายตัวใหญ่นะ
ก่อนมันเหลือนะเว้ยตอนนี้ไม่
คือก็
อืม
นี่คือตัวใหญ่มากร้อยกว่าโลเอาง่ายๆ
ใช่
นะครับก็คือยังนั่งได้สบายๆนะครับคือถ้าเป็นพวกเด็กๆเงี้ยก็คือสบายแน่นอนส่วนใหญ่แล้วก็ด้านหลังเราจะให้เด็กๆนั่งอยู่แล้วโดยโดยปกติเนาะ
ถูก ใช่
หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้บรรทุกคนสามารถขนของได้คือเราสามารถพับเบาะลงมาได้
ถูกต้อง เขาบอกว่า อันนี้ทาง Isuzu เขาบอกมาว่าห้องโดยสารของเขาอ่ะ
อือฮึ
อ่าในส่วนของ legroom
นะฮะ
หัว headroom อะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
ช่วงหัวช่วงขากว้างที่สุดของ พี พี วี ในรุ่นนี้แหละ
คือในเกรดของ พี วี บี ทุกเอ่อ
ทั่วทั่วประเทศทุกแบรนด์
ทุกทุกแบรนด์ ของเรากว้างที่สุด
กว้างสุด
คือ headroom ก็สบายเพราะมันเป็นเว้าขึ้นไป
headroom ถูกต้อง
แล้วก็ส่วนตัว legroom ด้านล่างก็คือแบบ
ก็
เว้าลง
เว้าลงคือ
รับขาเรา
กว้างอะครับเอาง่ายๆใช่ฮะ
กว้างขึ้นด้วย นะโอเค ช่องช่องในการขึ้นก็กว้างนะ
กว้างครับลงง่าย
กว้างนะคือเดินขึ้นเดินขึ้นลงสบาย เดินขึ้นลงสบาย นะครับ ตัวนี้มี ISOFIX มาให้เรียบร้อยแล้วนะเป็นปกติ นะครับ สำหรับ ก็ล็อก car seat นะ มีมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น ISOFIX ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เป็น Coolmax นะครับ เป็นเบาะ Coolmax แบบ ช่วยทำให้เย็นขึ้นนะครับ ไม่เก็บความร้อนนะ ด้านหลัง นะครับ ก็จะมีในตัวของ ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับสองจุดนะครับ แล้วแล้วก็มีตัวปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบ
นี่ปลั๊ก ได้กี่โวลต์คะ
โวลต์เข้ามาให้นะครับ
เสียบกับอะไรได้บ้าง
เสียบพัดลมได้เลยไฟบ้านอะโน้ตบุ๊กสำหรับ เอ่อ วัยรุ่นสมัยใหม่เลยโดยเฉพาะเลยเกี่ยวสายไอทีเลย ก็คือสามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กทำงานไปด้านหลังไปได้ด้วย
แล้วเกิดชาร์จพัดลมได้ไหมคะหลบพัดลมบ้าน
นะครับ ได้พัดลมบ้านก็ได้นะ แต่โอ้โหแต่แอร์ก็เย็นฉ่ำขนาดนี้จะพกพัดลมทำไมเนี่ย
อ่ะก็เผื่อด้วยเด็กนอนข้างหลัง
<laughs> คือกว้างใหญ่เมื่อกี้ ไล่จากแถวสองแถวสามแถวสองมาแล้ว ตอนนี้มาตังตะตึง มาถึงหน้ารถแล้วนะ พามาดูภายในตัวรถนะครับ คือรุ่นนี้ดียะ ไม่มีกระจกนะ
มีครับมีครับ
อ๋อ มีกระจกด้วยนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ คือเบาะไฟฟ้า แปดทิศทางไหมไมเคิล
แปดทิศทางครับ
นะ
คู่หน้าเลยนะ
คือ
ฝั่งฝั่งนู้นสี่
ฝั่งนู้นสี่ฝั่งนี้สามเป็นที่แปดนะ คอนโซลก็จะเป็นบุหนัง soft touch สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็เล่นลายตรงขอบตูเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ตัดกับ piano black นะครับ คิ้ว แบบนี้ มีอะไรแนะนำไหมครับไมเคิล
ถามว่ามีอะไรแนะนำไหม
ไหนแนะนำหน่อยสิ
อ่า ส่วนมากตรงนี้มันจะเป็นระบบหมดเลยอะพี่
เป็นระบบคือ
มันจะเป็นระบบแบบ เอ ดัส อะอย่างที่ผู้จัดการบอกอะมันอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับ
มันอยู่ช่วงหน้าหมดเลย
อ่าฮะไอเอดัสนี่คือ
อ่า โหมีเยอะอะ
เอาคร่าวๆที่ว่าแน่ๆเลยที่ จำเป็นจำเป็นหรือว่า
เห็นได้ชัดเลย
ที่น่าจะเออ
เอ ดัส ที่มัน เห็นได้ชัดเลยก็คือมันจะมี Lane Departure Warning
ครับ
ก็คือเราขับมาตรงๆใช่ไหมถ้าเกิดว่า มือเราไปโดนแบบว่าขับออกนอกเลนอ่ะรถเราออกนอกเลนอ่ะ
กินซ้ายหรือกินขวาว่างั้นเถอะ
เลนกินซ้ายกินขวา เซ็นเซอร์มันจะจับเลนแล้วทีนี้มันก็จะเตือนตึ๊ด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 แล้วเราก็
อ่าฮะ คือเป็นเสียงแจ้งเตือน
ถูกต้องแค่นั้นแค่เสียงแจ้งเตือนนะว่าเรากำลังออกนอกเตือน
ให้เราอะหักพวงมาลัยกลับมา
ถูกต้องพี่
อืม
แล้วก็ cruise control เนี่ย
ครับผม
มันจะทำงานคู่กับกล้องตัวนี้ เราสามารถจับได้จับระยะรถคันหน้าได้รถคันหน้าความเร็วร้อย เราไปจับเขาปุ๊บเราจะกลายเป็นความเร็วร้อยทันที
เท่าเขา
เท่าเขาถ้าเขาติดไฟแดงเขา
เขา
ชะลอความเร็วเราจะเท่าเขาเลยเขาเขาจอดศูนย์เราก็จอดศูนย์
อ่ะ คือมันสามารถจับกับคันหน้าเลย
ใช่ถ้าเขาออกตัวไปค่อยๆออกตัวไปจะค่อยๆออกตัวตามเขา
อ่าฮะ
แค่นั้นอันนี้คือบทบาทใหม่ของ cruise control ของเรา ทำงานคู่กับกล้องหน้า
คือ เขาเรียกว่าอัตโนมัติยันจอด
อัตโนมัติยันจอดเลย
ยันเบรกเขาออกเราออกเขาจอดเราจอด
ถูกต้องพี่ แล้วทีเนี้ยภายในอ่ะ คือต้องถ่ายให้เขาดูอ่ะ มันผมว่ามันสวยดีอ่ะ แล้วก็นี่ได้เบรกมือ
เบรกมือไฟฟ้า
เบรกมือ
ปรับ speed ใช่ไหม
อันไหนพี่
ข้าง
ใช่ นี่เบรกมือไฟฟ้ามี
นะ
auto brake hold ด้วย
อืม
นะฮะ แล้วก็คอนโซลนี่
คอนโซลแบบคือเรียบหรู
เรียบหรูอาจจะดูเหมือนคล้ายๆกระบะแต่ผมบอกว่า กระบะมันจะเหลี่ยมกว่านี้สังเกตป่ะ
คืออันนี้มีลูกเล่นเยอะกว่า
อัน ลูกเล่นมันจะมนๆกว่าจอเก้านิ้ว
แล้วก็เป็นเส้นโครเมียมด้วยถ้าของเขาบะจะเป็น
เป็นเส้นโครเมียม
piano black
เป็น no black ใช่นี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 ่ดูนี่นะหนึ่งสองปุ๊บ เห็นอะไรไหม
เฮดลูก
มีเครื่องเล่นซีดีด้วย
สามารถเล่น ดี วี ดี ได้
สามารถเล่น ดี วี ดี ได้
แสดงว่าเอ้ยอย่างนี้ก็สามารถดูจอภาพได้ไหม
ก็ดูจอภาพได้พี่แต่ที่
แต่เงื่อนไขก็คือในขณะรถจอดไหมหรือว่าไง
เกียร์ P พี่
อ๋อต้องเกียร์ P
เกียร์ P ใช่
เราจะดูวิดีโอได้อะไรพวกนี้ได้ปกติ
ก็เนี่ยมันก็มีวิธีการของมันอยู่แหละอ่า
อ่าโอเคนะ
มันก็มีวิธีการอยู่ <coughs> แต่เสียงเดียวนะไม่ไม่มีกล้องบันทึกหน้ารถนะ
ไม่มีกล้องบันทึกหน้ารถต้องบันทึกหน้าเราตัดออกไป
ตัดออกไปเราไปใส่นี่แทนแต่กระจกตัดแสงเหมือนเดิม
ตัดแสงอัตโนมัติตรงนี้ดีนะอันนี้คือว่า
อัตโนมัติ ใช่
ดี
ดี นี่เดี๋ยวไปคุยเรื่องกล้องหน่อยดีกว่า
อ้าว
กล้องหน้ารถหน่อยดีกว่า นี่นะ เห็นไหมพี่ กล้องหน้ารถอ่ะ มีสองจุดเห็นป่ะ
นะครับกล้องหน้ารถคือจะมีตรงนี้
กับตรงนู้น
กับตรงนู้นนะครับ
อ่า ทำไมเขาถึงทำมาสองอัน
ทำไมครับไมเคิล
เหตุผลว่า
ถ้าเออเราเห็นจากแบรนด์อื่นๆอ่ะเขาเขามีกล้องเหมือนกัน
อ่า
แต่กล้องของเขาเนี่ยคือมันมาตัวเดียว
อันเดียว
แล้วของเราเนี่ยมันจะไม่รกหรือว่าเลอะเกินไปเหรอหรือว่ามันทำให้เกะกะไหมหรือว่ามันทำอะไรให้มีประโยชน์
อืม อ่ะ มันมีเหตุผลนะที่เขาทำไว้สองอันก็เพราะว่าถ้าเป็นใน พี พี วี ท้องตลาดรุ่นอื่นมันจะมีแค่กล้องตัวเดียวทีนี้กล้องตัวเดียวถามว่ามันโอเคมันใช้ได้มันใช้ได้เหมือนกันแต่นี้ในกรณีที่กดว่ามีคนยืนอยู่ตรงนี้หนึ่งคน
อ่ะอ่ะ
และข้างหน้าเป็นรถ
อ่ะ
กล้องตัวเดียวมันจับสองอย่างอ่ะ พี่คิดว่ามันทำงานหนักปะเหมือนตาเรามองตาเรามองอย่างเดียวอย่างเงี้ย
หนัก สมมติมีตาข้างเดียว
ผมมีตาข้างเดียวเรามองสองอันอ่ะ
คือมันจะมองสมมติเราปิดตาซ้าย
อ่ะ
เราจะเห็นได้ข้างขวาในชัดแต่ข้างซ้ายเราจะมองไม่ชัดแน่นอน
ใช่มันจะมีอันหนึ่งที่ไม่ชัดแล้ว
อ่าอ่า
แต่เนี่ยเขาทำมาสองแบบเพื่อที่ว่าเป็นมิติ
เหมือนมีตาสองดวง
มีตาสองดวงมีมิติอีกดวงหนึ่งจับข้างหน้าคันหน้าระยะไกลอีกคันอีกอันหนึ่งจับระยะสั้น
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ๋อ
มันทำให้ระบบพวกนี้ มัน
แยกแยะได้เลย
ใช่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทันที อันนี้คือข้อดีของกระจกสองอันเอ้ยของของกล้องสองอันของเรานะครับ
ของกล้องสองตัว
ใช่เพราะฉะนั้น ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องระบบเรื่องระบบพวกนี้เลย เรื่องระบบความปลอดภัยที่ ใช้กับกล้องครับพวก lane departure เตือนก่อนการชนจับระยะอะไรพวกนี้ครับของเราเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพมากเพราะว่ามีกล้องสองตัว
อืม โหคุ้ม
และอีกอย่างหนึ่งมันจดจำด้วยนะ
คือ
สมมติ ขับรถมามันจดจำรถด้วยนะจดจำนี้ด้วยคือ จดจำแบบอาจจะ
เหมือนบันทึกไว้ว่าไอ้ไอ้อันนี้คือคน
ยังไงเดีย อันนี้คือคนอันนี้คือรถนะ
อันนี้คือรถนะรูปแบบนี้คือรถนะ
เออ รูปแบบนี้คือรถรูปแบบนี้คือคนนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าทำให้รถเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นในระบบความปลอดภัยของเราพี่
อืมโหคุ้มเฮ้ยมันเก่งว่ะ
ใช่ คุ้มโหมีเยอะมากมีค่อนข้างเยอะตัวตัวเนี้ยทำออกมา
เนาะ มีอะไรจะแนะนำอีกไหมครับไมเคิลไมเคิลเขาเป็นคนหนึ่งที่ว่าไปที่งานเปิดตัวที่สยามพารากอน
มีอะไรไหม
นะครับ นะฮะเขาก็จะรู้ข้อมูลตรงนี้ซะ ส่วนใหญ่นะครับ
ถามว่ามีอะไรไหม ก็ส่วนมากมันก็ ตัวนี้เขาเน้น ผมจะบอกก่อนว่าตัวเก่าอะ รุ่นเก่าเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆอะตั้งแต่ Mu Seven มาจน Mu-X อะหน้ากระบะหมด
อ่าอ่า
มีตัวนี้ที่พัฒนาหน้าไม่เหมือนกระบะ
ใช่อันนี้อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
อ่ะ แล้วผมจะบอกว่าถ้าสังเกตดีๆอะ ราคาตัวเนี้ยก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมสักเท่าไหร่
คือราคาตัวเดิมมาหนึ่งล้านสี่แสนกว่าแล้วนะในตัวท็อปในตัวของ
อ่ะ
โฟร์ wheel
อ่ะ
ตัวนี้ขึ้นมาประมาณแสนหนึ่งถ้าถ้าเราจำไม่ผิด
อ่ะ
แต่ฟังก์ชันโคตรล้ำเหลือ
ถูกต้องต้องถามว่าอย่างตัวพี่นิดอะเป็นตัว
อ่ะ
The Onyx
อ่ะอ่ะ
โฉมที่แล้วใช่ปะมี
โหยังกระบะแท้
ข้างหลังต้องเปิดมือ
ๆอ่ะ
เปิดด้วยรีโมทไม่ได้
เปิดมืออย่างเดียวใช้แรงกับเมียบ่นทุกที
อ่ะ ถูกต้องระบบความปลอดภัยพวกนี้
ไม่มี
มีไหม
มีแต่กล้องบันทึกหน้าไม่มีเนี่ยจับเซ็นเซอร์สองตัวไม่มี
ถูก มีแค่นั้น ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ตัวนั้นคือกระบะภายในกระบะทุกอย่างกระบะหมด
ทุกอย่างกระบะหมด
อันนี้เพิ่มมาหนึ่งแสนบาทก็คือคอนเซปต์เขาก็คือหรูหรา
อ่าฮะ
บวกหรูหราบวกกับเทคโนโลยีอ่ะความปลอดภัยอ่ะ
อ่า ความปลอดภัย
ใช่เขาเอาตรงนี้มามาขาย เขาเลยสร้าง
อ่า
branding โฉมหน้าสร้างรอบคันให้มันเป็นความหรูหรา แล้วก็เพิ่มใส่ระบบความอัดระบบความปลอดภัยเข้าไปเลยแล้วก็อัพราคามาที่แสนเดียวในรุ่นของตัวท็อปเปรียบเทียบตัวท็อปปีที่แล้วนะ
เราจะบอกว่า ในตัว พี พี วี นะครับของเราเนี่ยราคาเริ่มที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน
ถูก
นะครับแล้วแพงสุดเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนนะครับซึ่งจะไปเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนในตัวท็อปนะครับฟังก์ชันยังได้ไม่เท่าเราเลย
ห้าแสน ถูกต้องพี่
นะครับ
จริงเอาตรงๆนะเราไม่ได้ เราจะไม่ว่าแบรนด์เขาของเราอะตอนนี้
อ่ะ
Mu-X เราอะถ้าเอาสุดในแบรนด์ พี พี วี ของผมว่าของเราสุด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 แล้ว
สุดๆแล้ว
สุดแล้ว พี พี วี นะเราจะไม่เทียบกับ Ford Everest นะเพราะว่าของเขาเนี่ยมันคนละอย่างกับเรา
อ่าอ่า
ของเราอะเป็น coil spring ห้าลิงก์ของเขาเป็นวัดลิงก์ของเขาแบบคือเป็น พี พี วี ที่แม่งเป็น เอส ยู วี ไปเลยอะ
อ่าอ่าเข้าใจ
มันนิ่มเป็นเอส ยู วี ไปเลยอะ
อันนั้นอันนั้นคือยกเว้นคนละระดับรุ่น
ยกเว้นไปเลย ยกเว้นทิ้งไปเลยแต่ระบบถามว่าคล้ายกันไหม
นะ คล้ายกันมาก
คล้ายกันเลย คล้ายกันเลยแทบจะนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อืมอืม
กับเอเวอเรสต์อะครับแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับท้องตลาดคือแบรนด์นู่นแบรนด์นี่นะ
เปรียบเทียบกับราคาด้วย
ราคาด้วยออปชั่นด้วย ของเราเหนือสุด
สุดๆจริงๆบอกได้เลย
จริงๆนี่ถ้าใส่กล้องรอบคันมานะ
อือหือ
จบแล้ว
จบแล้วไม่รู้จะจบยังไงแต่ก็ถามว่าในส่วนตัวก็คือ
จริงๆ
ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของอีซูซุเช่นเดียวกันนะเพราะว่าปกติที่ที่เราเห็นมาคือเขียนคิ้วทาปากกักออปชั่นบ่อยมากสำหรับอีซูซุนะอันนี้เราเป็นเซลล์ก็จริงนะคือเขากักออปชั่นเยอะมากแต่รอบเนี้ยคือแม่งปล่อยเต็มจริงๆปล่อยเต็มจริงๆ
มันยิ่งใหญ่ กัก ใช่
อ่ะโอเคงั้นฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะ
ได้เพราะว่า
ร้อนแล้ว นะโอเคครับไปก่อนครับ
นี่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 
อ่ามีอะไร
ล้อ
อย่าไปโดนอย่าไปโดนนะ อย่าโดนล้อ
ทำไมล่ะ เขินนะ ล้อเนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาไม่ได้ทำลายนี้มาเพื่อสวยงามนะพี่
คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าส่วนตัวเรามองอะนะ
อ่ะ
เราก็มองว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งทำมาสวย
อ่ะ
ใหญ่สวยจริงๆไอ้ใหญ่อันนี้ใหญ่แล้วสวยยอมรับ มันมีประโยชน์เพิ่มขึ้นด้วยอีกเหรอ
ประโยชน์มันไม่มีหรอกพี่
แล้วมันคืออะไรมันมีอะไร
เวลาขับขี่อ่ะ
อ่า
เวลาขับขี่อ่ะล้ออ่ะ
ครับ
ลายล้ออ่ะถ้าสังเกตดีอ่ะมันจะแบบว่า เหมือนมันหมุนกลับอ่ะ เราขับเดินไปข้างหน้าแต่ลายล้อเราหมุนกลับ
ในขณะที่วิ่ง
อ่า
ปกติคือถ้าวิ่งรถทั่วไปก็คือ
อ่า
ล้อมันก็จะลายล้อมันก็จะหมุนตามไปข้างหน้าอย่างเดียว
มองมอง มองไม่เห็น
อ่า มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
แต่อันนี้เหมือนกับเล่นลาย
เล่นลาย
ล้อหมุนกลับให้เราด้วย
ล้อหมุนกลับใช่
เย็ดลูก
และอีกอย่างหนึ่งที่เขาออกแบบมาตรงเนี้ยเอ่อแน่นอนละหนึ่งแล้วเพื่อความสวยงาม
อ่า
สองก็คือให้เหมือนกับรถมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา
แม้กระทั่งจอดอยู่
แม้กระทั่งจอดอยู่ดูสิดูดีๆดิ
ดูดูดูเหมือนรถวิ่ง
เหมือนเหมือนเหมือนจะไปอ่ะ
เออเหมือนรถวิ่งเออเหมือนล้อมันไปนะในในกรณีถ้าเรามองเฉพาะล้อนะ
ใช่ ถูกต้องพี่
นะครับ เหมือนล้อมันกำลังจะไปข้างหน้า
ถูกต้อง สวยครับ
สวยสวยสวยรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
เหมาะกับผู้บริหาร
เหมาะกับผู้บริหาร เหมาะกับครอบครัว
วัยรุ่นก็เหมาะ
วัยรุ่นก็เหมาะบอกกับพวกสายไอทีเลย
ลุยก็เหมาะ โหเหมาะทุกอย่างอะ
นะ เนี่ยสายสปอร์ตสายไอทีได้หมดอะจริงๆแล้ว
ถูกต้องครับ
อ่ะ
สวยงาม ลุยดูเรื่อง
โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไปซื้อน้ำมัน